Learn Thai Happily Hello everyone. This is Learn Thai Happily with me, Kru Stang. In this video, you are going to learn about 3 easy ways to say understand like a native Thai speaker. Firstly, I would like to start with Khao Jai Khao, jai. Khao means in ใจ means heart เข้าใจ in English means to understand you can learn how to say เข้าใจ from t h i s e example sentences เขาเข้าใจประโยคภาษาไทยนี้เขาเข้าใจประโยคภาษาไทยนี้เขาเข้าใจ means he understands ประโยคภาษาไทยนี้ means this Thai sentence ฉันไม่เข้าใจสิ่งที่เธอพูดฉันไม่เข้าใจสิ่งที่เธอพูดฉันไม่เข้าใจ m e a n s I didn't understand สิ่งที่เธอพูด m e a n s What she was talking about Example conversations of saying the word เข้าใจคุณเข้าใจฉันไหมคุณเข้าใจฉันไหมเข้าใจ ขอบคุณสำหรับคำแนะนำนะเข้าใจขอบคุณสำหรับคำแนะนำนะคุณเข้าใจฉัน means Do you understand me ไหม is similar to a question mark of this sentence เข้าใจ means Yes I do ขอบคุณสำหรับคำแนะนำนะ means Thanks for your advice คุณเข้าใจภาษาฝรั่งเศสไหม คุณเข้าใจภาษาฝรั่งเศสไหมฉันเข้าใจดีมากฉันเข้าใจดีมากคุณเข้าใจ means do you understand ภาษาฝรั่งเศส means French ไหม is similar to a question mark of this sentence ฉันเข้าใจ means I understand ดีมาก means very well เธอเข้าใจครูของเธอไหม เธอเข้าใจครูของเธอไหมไม่หรอกเขาพูดเร็วมากไม่หรอกเขาพูดเร็วมากเธอเข้าใจครูของเธอ means Does she understand her teacher ไหม is similar to a question mark of this sentence ไม่หรอก means no she doesn't เขาพูดเร็วมาก means he speaks very fast next รู้เรื่อง รู้เรื่องรู้ means to know เรื่อง means a story รู้เรื่อง means to understand you can say รู้เรื่อง when you understand something ฉันรู้เรื่องแล้วแต่ฉันยังไม่เห็นด้วยฉันรู้เรื่องแล้วแต่ฉันยังไม่เห็นด้วยฉันรู้เรื่องแล้ว means I understand it แต่ฉันยังไม่เห็นด้วย m i s s but I still don't agree with it เธอไม่รู้เรื่องว่าเกิดอะไรขึ้นที่นั่นเธอไม่รู้เรื่องว่าเกิดอะไรขึ้นที่นั่นเธอไม่รู้เรื่อง m i s she s didn't understand ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นั่น m i s s what had happened there example conversations of saying the words รู้เรื่องคุณรู้เรื่องปัญหาของฉันไหมคุณรู้เรื่องปัญหาของฉันไหมฉันคิดว่าฉันรู้เรื่องปัญหาของคุณนะฉันคิดว่าฉันรู้เรื่องปัญหาของคุณนะคุณรู้เรื่องปัญหาของฉันมี p r o My e m My is s ห similar to a q u e s t i o n mark of this sentence. ฉันคิดว่ามี s I think ฉันรู้เรื่องปัญหาของคุณนะ m i s s I understand yours เขารู้เรื่องการมาของเธอไหมเขารู้เรื่องการมาของเธอไหมไม่เขาไม่รู้เรื่องเลยเขาไม่รู้ไม่เขาไม่รู้เรื่องเลยเขารู้เรื่อง Miss Did he understand การมาของเธอ means her coming ไหม is similar to a question mark of this sentence ไหม means no เขาไม่รู้เรื่องเลย means he didn't understand it เธอรู้เรื่องพิธีแต่งงานของฉันไหมเธอรู้เรื่องพิธีแต่งงานของฉันไหมใช่เธอรู้เรื่องเธอมีความสุขที่ได้รู้เช่นนั้น ใช่เธอรู้เรื่องเธอมีความสุขที่ได้รู้เช่นนั้นเธอรู้เรื่อง means does she u n d e r s t a n d พิธีแต่งงานของฉัน means my wedding ceremony My is similar to a question mark ใช่เธอรู้เรื่อง means yes she does เธอมีความสุขที่ได้รู้เช่นนั้น means she is happy to know that and the last word of today is get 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 is a loanword of get. Get have two meanings in English. The first meaning is to get, and the second meaning is to understand. You can say get when you understand some point, or get some point when someone is speaking. You can learn how to say get from these examples. Shan get คุณไม่ต้องการให้ฉันมาฉัน get คุณไม่ต้องการให้ฉันมาฉันเกตข้อความนี้ means I get or I understand the message คุณไม่ต้องการให้ฉันมา means You don't want me to come ฉันไม่เกตทำไมเธอถึงทำเรื่องแบบนั้นฉันไม่เกตทำไมเธอถึงทำเรื่องแบบนั้นฉันไม่เกตม n s I don't get or I don't understand ทำไมเธอ Miss Why would she ถึงทำเรื่องแบบนั้น Miss Do a thing like that Example conversations of saying the word get คุณ get เ,เรื่องตลกของเขาไหมคุณ get เ,เรื่องตลกของเขาไหมฉัน get นะมันเป็นเรื่องตลกที่ดีเลยฉัน get นะ มันเป็นเรื่องตลกที่ดีเลยคุณ get means can you get or can you understand เรื่องตลกของเขา means his joke ไหม is similar to a question mark ฉัน get นะ means yes I can มันเป็นเรื่องตลกที่ดีเลย means is a good joke เธอ get เหตุผลหลักของการตัดสินใจของเขาไหมเธอ get เหตุผลหลัก ของการตัดสินใจของเขาไหมเธอไม่เก็ตนะเธอยังเด็กเกินไปที่จะรู้เธอไม่เก็ตนะเธอยังเด็กเกินไปที่จะรู้เธอเก็ต n s ส o e ช she get or does she understand เหตุผลหลักของการตัดสินใจของเขา Means the main reason for his decision My is similar to a question mark of this sentence เธอไม่เก็นะ means no she doesn't เธอยังเด็กเกินไปที่จะรู้ means she is too young to know ฉันไม่เก็ตทำไมคุณด ah ูวิดีโอของสตางทุกวันฉันไม่เก็ตทำไมคุณดูวิดีโอของสตางทุกวันเพราะฉันเรียนภาษาไทยกับเขาทุกวัน เพราะฉันเรียนภาษาไทยกับเขาทุกวันฉันไม่ get m i s s I don't get or I don't understand ทำไมคุณดูวิดีโอของสตัง m i s s Why do you watch สตัง videos? ทุกวันมิ s every day <S เพราะฉันเรียนภาษาไทยกับเขา m i s s Because I learn Thai with him Book 1 means every day. These are three easy ways to say understand in the Thai language that you learned already. If you have any question about using them, you can leave your question in the comments. I'm here to help you and answer you everything that you want to know about the Thai language. Or if you would like to learn other topics about the Thai language, you can leave your request in the comment too i will be your request to make a video and teach you clearly on my youtube channel or other platforms if you would like to learn thai happily with me you can subscribe my channel learn thai happily with me Kru Sang. and don't forget to click the bell icon for getting the notification of my new video I will post a new video from Sunday to Friday to make sure that you can Thai with me 6 days a week ขอบคุณที่เรียนภาษาไทยกับผมพูดภาษาไทยกับผมและดูวิดีโอผมแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ